คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าเวลาที่เราไปถามใครสักคนว่า เฮ้คุณ คุณอยากจะประสบความสำเร็จไหม เขาก็จะบอกว่า ใช่ ฉันอยากประสบความสำเร็จ แต่ลึกๆข้างในแล้วเนี่ยมันมีหลายคนครับ ที่ทั้งเชื่อและไม่เชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณเองมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่า คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ความเชื่อจะไม่ยอมให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากนั้นเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะล้มเหลว หรือว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้หรอก คุณจะพยายามอย่างคนที่ล้มเหลว คือไม่ทุ่มเท ไม่เอาจริงเอาจัง และคุณจะสร้างอุปสรรคขึ้นมาเอง มากีดขวางทางเดินของตัวเอง สิ่งนั้นเรียกว่า limiting belief ครับ หรือว่าความเชื่อที่จำกัด แม้ในขณะที่เส้นทางของคุณเนี่ย จริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเลย แต่คุณก็จะค้นพบว่ามันมีอุปสรรคเล็กน้อยเสมอ มันมีตัวที่ขัดขวางคุณเสมอ เพราะดวงตาของคุณ จิตใจของคุณ มันไปโฟกัสจดจ่อ สิ่งที่เรียกว่าอุปสรรค อุปสรรคนั้นก็คือความเชื่อที่จำกัดของคุณเองครับ และยิ่งถ้าคุณต้องพบเจอปัญหา คุณก็จะยิ่งตอกย้ำกับตัวเองว่า เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันจะล้มเหลวอย่างที่ฉันคิด เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณเนี่ยจะยอมแพ้อย่างง่ายดายมากขึ้น และในที่สุดคุณจะได้รับความเชื่อที่ว่าคุณคู่ควร คู่ควรกับความล้มเหลวยังไงล่ะครับ ไม่ว่าเราจะคิดว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าเราจะคิดว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า แต่จิตใต้สำนึกก็จะคอยมองหาหลักฐานต่างๆ มองหาสถานการณ์และผู้คนต่างๆ คำพูดต่างๆ ที่มาเป็นหลักฐานชัดเจนว่าคุณได้ตอกย้ำความคิดนั้นไปแล้ว จากการคิดซ้ำ ความรู้สึกซ้ำๆ เพราะฉะนั้นหากคุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ คุณคิดถูกแล้ว หากคุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้ที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ คุณก็ได้ถูกแล้วครับ คนเรามักจะได้ทุกสิ่งในสิ่งที่ตัวเองเชื่อและตอกย้ำอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากเปลี่ยนให้ตัวเองไปสู่การประสบความสำเร็จ จงเชื่อ และไม่ใช่แค่ว่าพูดว่าฉันประสบความสำเร็จได้ แต่จงเชื่อไปเลยว่าฉันเนี่ยคู่ควรที่สุด ไม่ใช่ฉันแล้วจะใครล่ะ ฉันนี่ล่ะทำได้ ฉันนี่ล่ะตัวจริง พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ฉันคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ Motivation Podcast สวัสดีครับ